ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดี คุณผู้ชมนะครับสวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องJOJO DIY Channel นะครับถ้า คนไหนที่ยังไม่เคยรับชมนะฮะ คลิปนะฮะก็ ฝากกด ไลค์ให้หน่อยนะฮะหรือกดติดตามให้หน่อยนะครับ ครับวันนี้ครับมา ลองเล่นโปรแกรมเช็คชื่อนักเรียนนะฮะ ผ่าน Google Sheet นะฮะผ่าน Google Sheet เลยนะฮะ ออกไลน์ก่อน นะครับ ได้เครดิตผมได้เครดิตมาจาก ด็อกเตอร์ท่านนี้นะครับผมก็ไปหาใน YouTube นี่แหละฮะ ท่านก็ให้เป็นไฟล์ Google Sheet มานะฮะให้เราไป ดาวน์โหลดได้นะฮะเป็น มี template ของเขาอยู่นะครับ เขา พัฒนามาใช้ ในโรงเรียนนะครับในการศึกษานะครับด้านการศึกษานะชื่อดร.โรเจอร์ ฮาเล่นะครับถ้าผมอ่านผิดก็ ขออภัยด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มใช้งานกันเลยครับพอไปดาว ไปเขาเรียกว่าไปทำสำเนาเขาเลยนะฮะเขาบอกว่า ให้ทำสำเนา นะครับ ชีตของเขามาได้เลยนะครับ ในตัวอย่างนะครับก็จะมีชั้นเรียนอยู่3ชั้นนะครับ3ห้องเรียนเนาะ3ห้องนะฮะผมจะยกตัวอย่าง2ห้องเรียนก่อนนะครับ ผมจะใช้ ตัวเป็นบาร์โค้ดนะฮะไม่ใช่ QR code นะฮะผมจะใช้เป็น ตัวสแกนบาร์โค้ดนะครับ อันดับแรกเราต้องลงชื่อนักเรียนก่อน เขาเรียกว่าสมัครนักเรียนก่อนผมเอาชื่อผมเลยแล้วกันนะครับ อย่างนี้นะครับ ส่วนช่องข้างหน้านะครับเป็นช่องบาร์โค้ดนะฮะให้ใช้ เครื่องสแกนนะฮะเครื่องยิงบาร์โค้ดนะยิงได้เลยนะฮะ หรือเรามีบาร์โค้ดเรา gen บาร์โค้ดได้ตามรหัสนักเรียนก็ได้นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ผมเอาบาร์โค้ดขนมนะฮะขายขนม กล่องขนมนะฮะ ยิงมาแล้วนะฮะ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งนะฮะ ผมทำไว้แล้วนะฮะ ก็อีกโค้ดหนึ่งนะฮะอีกโค้ดหนึ่งนะฮะ อยู่อีกห้องเรียนหนึ่งนะครับ ก่อนจะใช้งานนะครับ ให้มาตั้งวันที่ตรงนี้ก่อนนะครับ ตั้งแค่ช่องแรกนะครับ เป็นวันที่ปัจจุบันนะครับ แล้วช่องต่อไปเนี่ยมันจะรันให้เองอัตโนมัติ อย่างตัวนี้ใช่ไหมครับ เขาเริ่มจากวันที่ 25 เดือน 8 ผมตั้งใหม่นะฮะ เป็นวันที่ 1 นะครับ เดือน 3 2021 นะครับ 2021 Enter มันจะเปลี่ยนวันต่อไปให้เลยนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรือเปล่านะฮะ ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อนนะครับ แต่ช่องเดี๋ยวค่อยไป copy sheet ตรงนี้ก็ได้นะฮะ duplicate sheet 2 sheet 3 ตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเค มาลองกันเลยนะฮะ อันนี้วันที่ตรงแล้วเนาะ วันที่ 3 เดือน 1 นะฮะ วันที่ 3 เดือน 1 โอเค มาที่ช่องแรกนะฮะ เป็นมาที่ชีตแรกนะฮะ เป็นชีตที่เขาให้สแกนบาร์โค้ดตรงนี้เห็นไหมครับ ก่อนที่จะใช้งานอีกนิดนึงนะฮะ ก็มาตั้งค่าวันที่ก่อนนะฮะ ไปที่ไฟล์ตรงนี้นะฮะ แล้วตั้งวันที่นะฮะ ตั้งค่า spreadsheet ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็นตรงนี้นะฮะ time zone บวก7นะครับ time zone บวก7นะครับ เพราะจะได้ตรงกับวันที่ของประเทศไทยนะครับ โอเค บันทึกนะฮะ ทีนี้ลองยิงเลยนะครับ ผมยิงคนนี้ก่อน ยิงอีกเบอร์หนึ่ง นะครับ เขาเขียนสคริปต์เขียนโค้ดไว้ให้หมดแล้วนะ ทีนี้เราไปเช็คครับว่าเด็กนักเรียนของเรามาแล้วใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ไม่มาเป็น0ถ้ามาจะเป็น1เห็นไหมครับ นะครับ ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปประยุกต์เอา report ออกมานะครับเนาะ export ออกมาว่าเราจะ report แบบไหน หรือว่าจะเอาไป report ใน Google Data Studio เดี๋ยวค่อยดูในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ก็ให้เครดิตท่านด็อกเตอร์ท่านนั้นด้วยนะครับ โรเจอร์นะครับ ครับฮาเล่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาลิงก์นะฮะ เอาตารางนะครับให้ทิ้งไว้ใต้คลิปไว้ให้เลยนะครับ ทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับ ก็สามารถไปเขาเรียกว่าไปทำสำเนาไป duplicate spreadsheet นี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ โอเค วันนี้ก็เอาแนะนำการเช็คชื่อนักเรียนนะฮะ ด้วยการยิงบาร์โค้ดนะฮะ บาร์โค้ดนะฮะ ที่เราขายของนั่นนะฮะ เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ